เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ ลองให้นักเรียนนะคะ ใช้ Post-it ออนไลน์นะคะ ในการส่งงานนะคะ แสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เป็นการเช็คชื่อไปในตัวด้วยนะคะ จริงๆแล้วการสอนออนไลน์อะค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดออนไลน์ในการ เป็นห้องประชุมนะคะ เป็นมีตกันอย่างเดียวนะคะ เราสามารถที่จะใช้ กระดานออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนได้เขียนได้แสดงความคิดเห็นนะคะ นักเรียนจะได้มีกิจกรรมนะคะ แล้วก็ ไม่ง่วงด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เรามีตนะคะ หรือเปิดห้องประชุมนะคะ เราให้นักเรียนเข้ามาห้องประชุมเนี่ย นะคะ บางครั้งนะคะ เด็กๆอาจจะง่วงนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีบอกเพื่อนๆอย่าบัง QR code เราสแกนไม่ได้ นะคะ เพื่อนๆก็เลื่อนกันสนุกสนานนะคะ ก็คือเราใช้ลักษณะของการสื่อสารนะคะ ที่เป็นการเขียนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นห้องประชุมมีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปิดไมค์คุยกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเราจะเป็นลักษณะของการเขียนนะคะ ทีนี้ เพราะนั้นเราก็สามารถเอาโจทย์อะไรนะคะ ลงไปใน กระดานออนไลน์ของเราได้ นะคะ อันนี้ก็เป็นการที่ให้เด็กเขาฝึกใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอด้วยนะคะ เพราะว่า ในวิชา IS 2 เนี่ยจะเป็นการสื่อสารและนำเสนอ นะคะ นี่ก็เป็นม.5 นะคะ คำถามแรกนะคะ ก่อนที่จะให้เขาเข้าไปห้องเรียนนะคะ ก็คือเราจะถามจากเรื่องที่เราเรียนไปอาทิตย์ก่อนนะคะ แล้วก็ คุณครูก็จะมี QR code นะคะ วิดีโอการสอนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่จะให้นักเรียนส่งในกระดานออนไลน์ เป็นกระดานส่งงานนะคะ ที่ครูสร้างไว้เป็นคอลัมน์นะคะ แล้วเด็กก็สามารถไปเขียนส่งได้เลยนะคะ ในการส่งงานนะคะ คุณครูก็จะใช้ในรูปแบบให้เด็กทำกิจกรรม Learning Log นะคะ ก็คือหลังจากที่เด็กๆเขาได้ฟังวิดีโอการสอนของเราไปแล้วนะคะ เขาได้รับความรู้อะไร แล้วเขาอยากที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรนะคะ เขาอยากเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการฝึกนะคะ ในการคิดวิเคราะห์นะคะ คือ ตอนนี้นะคะก็มีคนเลื่อน QR code เลื่อนคำถามไปเรื่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจนะคะของ Google นะคะ อันนี้คุณครูใช้ Jamboard นะคะ คือง่ายๆเลยนะคะ เครื่องมือของ Jamboard ก็จะมีทั้งตัวเขียนนะคะ ปากกาเขียนยางลบนะคะ แล้วก็ Post-it ออนไลน์นะคะ รูปทรง เรขาคณิต แล้วก็ กล่องข้อความนะคะ แล้วก็รูปภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า การเรียนแบบนี้นะคะ ผลตอบรับจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือการสื่อสารนะคะ เราจะใช้ตั้งแต่การพูดการเขียนนะคะ คือต้องมีอะไรที่หลากหลายเพื่อให้เด็กเขาไม่เบื่อนะคะ แล้วก็ไม่จำเจจนเกินไปนะคะ ถ้าเราให้เด็กออนไลน์เข้าห้องประชุมนะคะ มันก็บางทีเด็กง่วงก็ไม่อยากจะฟังเรานะคะ เราก็จะกลายเป็นผู้คนเดียวนะคะ กลายเป็นการสอนออนไลน์เหมือนการสอนทิปใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะคะ Jamboard นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะการให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะคะ การตอบคำถามต่างๆนะคะ ใช้ Post-it แปะ นะคะ เลือกสีสันได้ด้วยว่าจะใช้สีอะไรค่ะ